สวัสดีครับ มาพ้อกันอีกคือเก่าครับกับช่องน้าหำchannel นะครับ มื้อนี้พาพี่พาน้องมาใส่ปุ๋ยทุเรียนนะครับเนาะ ในรอบของใส่ปุ๋ยทุเรียนเนาะครับเนาะ มื้อนี้เป็นมื้อวันที่ 31 พฤษภานะครับเนาะ มื้อนี้จะมาใส่ปุ๋ยรอบแรกนะครับเนาะ ทุเรียนพอดี ทุเรียนเพิ่นแตกยอดครับ แตกยอดแล้วก็เริ่มเป็นใบเพสลาดนะครับ เป็นใบดาบ ผมก็จะมาใส่ปุ๋ยรอบแรกครับ ผมจะใส่เป็นสูตรนี้ครับ 633 นะครับเนาะ จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีเนาะครับเนาะ ผมจะใส่รอบทรงปุ่มเนาะครับเนาะ ก็สิใส่บ่หลายครับ ประมาณกำหนึ่งนี่นะครับ กำแน่นๆนี่ครับ ใส่รอบทรงพุ่มเพิ่นเนาะครับเนาะ ก็เป็นใส่ปุ๋ยรอบแรกเนาะครับเนาะ กับทุเรียนจะครบ 15 มื้อนะครับ นี่ บ่เน้นนะครับเด้อ ว่าจะใส่เดือนหนึ่งจึงใส่ปุ๋ยจังซี่ บ่เน้นครับ คือผมจะเน้นตรงนี้ครับ เน้นยอดอ่อนครับ ถ้าเพิ่นแตกยอดก็คือใส่ได้ครับ เพราะว่าเป็นช่วงของเพิ่นรากเพิ่นเดินเนาะครับเนาะ ช่วงเพิ่นแตกยอดนี่ ระบบรากเพิ่นเดินออกทำงานเนาะครับเนาะ ผมจะบ่เน้นว่าปลูกใหม่ใส่เดือนหนึ่งจังใส่ปุ๋ยจังซี่ครับ ผมสิบ่เน้นครับ ผมจะเน้นเอาตัวเพิ่นแตกยอดใหม่ แตกยอดใหม่นะครับ นี่ แตกยอด ยอดเพิ่นแตกแสดงว่าระบบรากเพิ่นทำงานเนาะครับเนาะ เฮาก็ใส่ปุ๋ยได้เนาะครับ นี่แหละครับ ผมจะลองเบิ่งเนาะครับเนาะ คือผมใส่ปุ๋ยสูตรอินทรีย์เคมีเนาะครับเนาะ 633 ผมจะใส่ควบคู่กับอันนี้ครับ เป็นสารปรับปรุงดินครับพี่น้อง สารปรับปรุงดิน ยี่ห้อใดก็ได้ครับ แบบเม็ดแบบน้ำก็ได้ครับ ผมจะเอามาใส่ควบคู่กันครับ เพื่อปรับปรุงดินไปนำตัวเนาะครับเนาะ ผมจะทดลองเบิ่งนะครับ ว่าเอายอดเพิ่นแตก ผมก็ใส่ปุ๋ยเนาะครับเนาะ นี่ครับ เพิ่นเริ่มใบเพก็มีครับ เพสลาดก็เป็นใบดาบครับ เพื่อจะให้เพิ่นกินบำรุงเพิ่นต่อเนื่องนะครับ เดี๋ยวอีกประมาณ ได้ประมาณอีกจักให้มันอายุครบเดือน ผมจะเน้นปุ๋ยทางใบนำครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนเนาะ ผมบักทุเรียนมันชอบความร้อนชื้นเนาะครับเนาะ การแตกยอดแตกหยังมันสิเร่งในช่วงนี้เนาะครับ ช่วงฤดูฝนเนาะครับเนาะ เขตของภาคอีสานเนาะครับเนาะ ผมปลูกอยู่อุบลเนาะครับเนาะ เป็นดินล้วนปนทราย แต่ว่าโคกที่ผมยกนี่มันใส่เป็นดินก้นบ่อนะครับ มันก็มีดินเหนียวนำนะครับ ผมก็ปรับปรุงดินไปนำ เขตภาคอีสานช่วงหน้าฝนนี่มันเป็นร้อนชื้น มันถืกกับทุเรียนครับ ทุเรียนจะมักร้อนชื้น อากาศร้อนชื้นเนาะครับ เพิ่นจะเดินรากแตกยอดได้ดีนะครับ เป็นช่วงที่เฮาต้องทำใบ ทำโครงสร้างให้เพิ่นนะครับ เพื่อให้เพิ่นใหญ่นะครับ เพื่อให้เพิ่นใหญ่ไปทันครับ จะไปถืกกับหน้าหนาวครับ หน้าหนาวนี่เพิ่นจะบ่ปานใดครับ ยอดเพิ่นสิบ่เดินดีคือช่วงหน้าฝนเนาะครับเนาะ เฮาต้องเร่งช่วงนี้ ช่วงหน้าฝนเนาะครับเนาะ ให้เพิ่นสร้างลำต้น สร้างใบ สร้างโครงสร้างของเพิ่นเนาะครับเนาะ ให้มันแข็งแรง จะได้ไปทนในช่วงหน้าหนาวกับหน้าร้อนเนาะครับเนาะ นี่นะครับภาคอีสานมันจะมี3ฤดูนะครับเนาะ ฝนหนาวร้อนเนาะครับเนาะแต่ ทุเรียนชอบอีหลีก็คือร้อนชื้นคือหน้าฝนนั่นแหละครับเพราะว่าฝนจะ ตกมาเรื่อยๆจังซี่นะครับ แต่ว่าวัชพืชข้างนี่ครับ วัชพืชข้างนี่ผมจะบ่ค่อยตัดนะครับเพราะว่าเพิ่นสิเก็บความชื้น เพิ่นมัก <laughs> ถ้าเย็น นำร้อนนำเพิ่นสิมักนะครับของทุเรียนเพิ่นสิแตกยอดได้ดี นี่แหละครับผมก็บ่เน้นครับว่าสิใส่ปุ๋ยช่วงให้เต็มอายุครบเดือนผมบ่เน้นครับคือยอดเดินผมใส่ครับ นี่ผมปลูกมาได้ประมาณ10กว่ามื้อ ยอดเพิ่นเดินดีครับยอดเพิ่นแตกแสดงว่าระบบรากเพิ่นแข็งแรงสมบูรณ์ครับผมก็เลย ทำการใส่ปุ๋ยให้ ระบบยอดเพิ่นต่อเนื่องเลยครับ นี่นะครับสำหรับคลิปนี้ครับ ผมจะมันแนะนำการใส่ปุ๋ยนะครับผมก็บ่ได้ถึงว่ากับเก่งหรอกครับแต่ว่าผมจะทดลองนะครับ ทดลองเบิ่งแต่บ่แม่นว่าแนะนำหรอกครับ คือให้พี่น้องที่ผู้ที่ติดตามนะที่จะปลูกทุเรียนนะครับก็ให้ลองเบิ่งวิธีผมนำจังซี่นะครับว่าทุเรียนผมมันจะไปได้ดีบ่ <laughs> มาลองกับผมครับพี่น้องนี่นะครับสำหรับการใส่ปุ๋ยมื้อนี้เนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็มีอย่างหลายฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำแน่เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมช่องน้าหำchannel นะครับเนาะสวัสดีครับ